สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ย้อนฟังพิ้งกี้ - แตงโมออกรายการคู่กันไม่คิดว่าเทปนี้จะกลายเป็นตำนาน จากกรณีที่แอนนาโพสต์รูปคู่ของสองเพื่อนรักพิ้งกี้ สาวิกากับแตงโม ภัทรธิดาที่ไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ด้วยกันเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมาพร้อมข้อความตัดพ้อไม่คิดว่า 8 เดือนต่อมาเพื่อนรักทั้งสองคนจะเกิดเรื่องขึ้นแตงโม ภัทรธิดาเสียชีวิตส่วนพิ้งกี้ สาวิกาถูกจับในคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3D และวันนี้ทางทีมงานจะพาไปย้อนฟังบทสัมภาษณ์ของทั้งคู่ในรายการคุยแซบโชว์เรียกว่าเป็นเพื่อนสุดซี้ที่รู้จักกันมานานกว่า 21 ปีสำหรับพิ้งกี้ สาวิกากับแตงโม นิดาซึ่งทั้งคู่ก็ได้เผยเรื่องลับที่ไม่เคยบอกตั้งแต่ช่วงสมัยเรียนด้วยกันโดยพิ้งกี้ สาวิกาก็เล่าให้ฟังถึงความสัมพันธ์ที่สนิทกับแตงโม นิดามานานถึง 21 ปีในสมัยวัยเด็กเรียนหนังสือและอยู่ห้องเดียวกันพิ้งกี้เข้าวงการบันเทิงก่อนแตงโมส่วนแตงโมนั้นเริ่มเข้าวงการช่วงตอนมัธยมปลายโดยการประกวดมิสทีนไทยแลนด์และตอนเด็กๆเราทั้งสองคนก็อยู่ชมรมคลาสร้องเพลงเรียนร้องเพลงด้วยกันอีกด้วยในนั้นก็มีพี่บิ๊ก D2B เรียนด้วยแต่พิ้งกี้ก็คือร้องเพลงเก่งมากแต่ก็มีความลับที่ใครไม่รู้ถึงจะสนิทกันมากแต่จะมี character ที่แตกต่างกันคือพิ้งกี้จะเป็นคนเรียบร้อยเป็นเด็กเรียนเด็กขี้อายเป็นเด็กเนิร์ดตอนเรียนใส่กระโปรงยาวเลยหัวเข่าเรียบร้อยมากตอนเรียนนั่งแถวหน้าส่วนแตงโมไม่นั่งแถวหน้าจะนั่งไปทุกแถวทุกที่เท่านั้นยังไม่พอแตงโมยังเป็นคนสอนให้พิ้งกี้พับกระโปรงขึ้นมาให้ดูสั้นๆพูดพร้อมหัวเราะว่าเพราะตอนปล่อยกระโปรงยาวคือป้ามากส่วนเรื่องความรักความฮอตในวัยเด็กใครฮอตกว่ากันพิ้งกี้ก็รีบพูดว่าแตงโมฮอตมากมีหนุ่มๆมารุมจีบเยอะมากๆเรียกว่าโมเมนต์ในครั้งนั้นเป็นโมเมนต์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นออกสื่อพร้อมกันเป็นครั้งสุดท้ายเพราะหลังจากนั้นประมาณ 2 เดือนก็มีข่าวสุดช็อกที่สร้างความตกใจและความโศกเศร้าเป็นอย่างมากเมื่อนางเอกดังแตงโม นิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตปริศนาจมกลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณใกล้สะพานพระราม 7 ช่วงท่าเรือพิบูลสงครามของช่วงกลางดึกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 ที่ผ่านมาท่ามกลางความสะเทือนใจของแฟนๆคนในครอบครัวและผู้ติดตามข่าวที่เอาใจช่วยในครั้งนั้นเป็นจำนวนมากและแม้แตงโมจะลาโลกไปแล้วกว่า 6 เดือนเรื่องของคดียังต้องรอข้อสรุปจากทางอัยการอีกครั้งในวันที่ 21 กันยายน 65 ที่ใกล้จะถึงนี้เรียกว่าข่าวแตงโม นิดายังเคลียร์ไม่จบล่าสุดก็มีข่าวสุดช็อกที่เกิดขึ้นกับนางเอกดังพิ้งกี้ สาวิกาในคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3D ในความผิดฐานหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงซึ่งในจำนวนนี้มีชื่อของพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชรวมทั้งแม่อ้อยสริญญาไชยเดชคุณแม่ของนางเอกสาวพิ้งกี้ สาวิกาตกเป็นจำเลยที่2โดยการหลอกลวงดังกล่าวทำให้ประชาชนผู้เสียหายหลงเชื่อถูกหลอกลวงโดยมีผู้เสียหายเกือบ 10,000 คนและมีมูลค่าความเสียหายรวมเกือบ 2,500 ล้านบาทและหลังจากที่พิงกี้ถูกนำตัวฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางและมีการแยกกักโรค 5 วันได้ส่งตัวพิงกี้และคุณแม่เข้าสู่แดนแรกรับสำหรับผู้ต้องขังใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเบื้องต้นมีรายงานว่าพิงกี้มีอาการเครียดร้องไห้เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ออกมาจากเรือนจำในเร็วๆนี้น้อยมาก ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ